อัสสลามุอะลัยกุมครับ ผมมีความสุขมากๆนะครับที่ ทุกท่านนะครับได้ชมคลิปของกับผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับนะก็มีเรื่องนะครับมาเล่าให้กับ ทุกๆท่านนะครับได้ ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเราก็มากันแบบเรื่อยๆนะครับนะว่ากันไปตามภาษา Story good good กับครูฮามาดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องก็มีอยู่ว่า นะครับ มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ นะ ชื่อ บังชุก กับน้องลีมะนะครับนะบังชุกกับน้องลีมะ อ่าบังชุกกับน้องลีมะนี่เขาเป็นสามีภรรยาคู่รักกัน แล้วก็รักกันมามากนะครับรักกันแบบ แบบมากๆนะครับนะรักกันแบบจริง แบบ บรรยายไม่ถูกนะครับนะ เป็นคู่รักกัน วันหนึ่งนะครับน้องลีมา อาได้ทำขนมนะครับหลังบ้านนะครับหรือว่าที่ท่าที่ไฟนะครับว่าหลังบ้าน ทำขนมกล้วยหยำหรือบ้านเราเรียกว่า กอดอกนะครับนะขนมกล้วยหยำหรือว่าขนมกอดอกนะครับอยู่หลังบ้าน หลังจากนั้นนะครับนะภรรยาสุดที่รักของบางชุกนะครับได้ทำขนมในขณะที่ทำขนมนั้นนะครับได้เรียกนะครับบางชุก นะตอนนั้นบางชุกอยู่หน้าบ้านนะครับได้ ริกนุกลงหัวจุกอยู่หน้าบ้านนะครับ น้องลิมาก็เรียก นะครับเสียงดังมากนะครับจากหลังบ้าน บางชุก นะบางชุก นะบางชุกก็ได้ยินเสียงน้องลิมาเรียกก็ ครับปันปลื้อ ปันปลื้อน้องลิมานะครับ น้องลิมาก็ ถามว่าบังจุกยาขนมไหม บังจุกว่ายากแล่เลยปันปลื้อแล้ว ถ้าบังจุกยาขนมนั้นบังจุกจะต้องถ่ายก้อนว่าขนมกอดอนั้นยังกี่หน่วยในกระตา อ๋อละ กี่กินสักเบื่อสักเบื่อเบื่อถ่ายแล้วเนาะ บางจุกก็เลยตัดสินใจนะครับถ่ายออกมาว่า ในกระถานั้นยังเซ่หน่วย น้องลิมาตกกระจายเลย ว้า บังจุกนี่สุดยอดนะ พวกของฉันนี่สุดยอดนะ ขนาดว่า มันโยนาบ้าน เราโยตากวนนี่มันยังถ่ายโทกว่าเซ่หน่วยจริงๆ อัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์รักแรงเละกับบังจุกเราคนนี้รักแรงเละ อัลลอฮ์เอ้ย หลังจากนั้นไม่กี่วัน น้องลีมาก็เดินโฆษณาตามหัวใดชาวบ้าน บอกว่า บังชุกของเรานี้เป็นคนรู้เรื่องลับ ขนาดฉันทอดหนุ่มกอเดาะอยู่หลังบ้าน บังชุกยังทายถูก นะครับหลังจากนั้น นะครับ เรื่อง ก็เริ่มจะเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วนะครับมีชาวบ้าน นะครับวัวหายนะตอนนั้นชาวบ้านวัวหาย ก็นึกขึ้นมาได้ นึกถึงน้องลีมะ นะครับที่ได้เดินโฆษณาตามหัวใดชาวบ้าน บอกว่าบังชุกเป็นคนรู้เรื่องลับ ก็เลยชาวบ้านนะครับยกขโยงมาเลยนะครับมาที่บ้าน บังชุกกับน้องลีมะ มาถึงถึงหน้าบ้านปั๊บ อัสสลามุอะลัยกุม บังชุกก็เปิดประตูหน้าต่างแอด วะอะลัยกุมุสสลามเดี๋ยวบุตรมาทำได้มาแรงนั่น บังชุก ผมนี่มาหาเติ้น งืองัวผมหาย เฮ้ย วัวหายเลยมาหาเราลองมาเหยียดตัวหม้อที่เฮ้ย ลบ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  ไม่ใช่เหลืองเลยวัวหายเลยมาหาเรา บางชุก นี่บุเรานี่งัวหายจริงๆเด้ วัวหายจริงๆเด้ บางชุกว่าเฮ้ยไม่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  ให้ก็ให้เลยมาหาได้ทีนี้เราไม่ใช่ตัวหม้อที่ลบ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  บางชุก เด เราให้จริงๆเด้ต้นยาลีลาอย่างที่ช่วยบอกที่ดูแลที่ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วบอกเลยไม่เชื่อเราไม่ใช่ตัวหม้อไม่ใช่ต้องลบไปไปลบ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  คนบ้านนะครับเมื่อบังชุกปฏิเสธหลายครั้ง ก็หวิบขึ้นมาโกรธขึ้นมาก็เลยตัดสินใจกลับบ้าน ตอนนั้นนะครับ ชาวบ้านนะครับนะกลับไปบ้าน นะกลับไปไม่ใช่กลับไปเปล่าๆ กลับไปนั้นกลับไปเอาอาวุธ กลับไปเอาจอบกลับไปเอาเหล็กแฉลงเหล็กแฉลงกลับไปเอาอาวุธทุกอย่างที่มีนะครับจะเป็นขวานจะเป็นพระก็แล้วแต่ กลับมาเพื่อต้องการจะทำร้ายบังชุก ก็เลยชาวบ้านตัดสินใจกลับมาทั้งหมดเลยมารอบนี้เพื่อต้องการจะทำร้ายบังชุกแต่บังชุกเป็นคนฉลาด นะครับบังชุกเป็นคนฉลาด บังชุกไม่รอให้เพื่อนมาทุบหัวหรอกครับบังชุกตัดสินใจขึ้นไปบนหลังคา <laughs> บังชุกขึ้นไปบนหลังคาไปนั่งบนหลังคา คนบ้านก็มาถึงพาถือไม้มาด้วย บังชุก เติ้นกี่บอกไม่บอก ถ้าเติ้นไม่บอกเดี๋ยวอุทุงผลัดแน่ ในขณะเดียวกันนั้น บังชุก เหลือกไปเห็น วัว ตัวที่หายนั่นแหละ นะกินหญ้าอยู่ที่ป่าสาคูนามวิ่งที่สาม บังชุกก็พูดเสียงดังขึ้นมาว่า นี่ วัวบูเติ้ลนั่นให้บันพือตา คนบ้านตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดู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 บังชุกบอกให้ดูบังชุกบอกให้ดู อ่างัวเรานั้นตัวดำถ่ายข้าวฮิตนิ่ง บังชุกก็เลยตอบไปว่า วัวบัวเติ้ลลงไปเลย โยที่หน้า โยที่ต้นซาคูหน้าบิ้งที่ซ้ำนู้ ลงไปเลย ฮ่าฮ่าดีดีดีมันบอกเลยมันบอกเลยมันบอกเลยลงไปเลยไปบุเราลงไป ชาวบ้านก็เลยตัดสินใจนะครับยกทีม นะครับ ไปดูว่าจริงหรือไม่จริง ผลสุดท้ายนะครับเห็นวัวกินหญ้าอยู่จริง ตกใจเลยนะครับเราอ๋อ เออบังชุก ทำลีลานัดละมาเอ้ย ลองบอกได้ว่าที่กระจบเลยเราลบไปหาอาวุธอยู่ ตั้งนาน เอ้ยชาติลีลานัด ลองบอกได้ว่าที่ป่านนี้ก็เซ็ตสินานเลย นะครับ นะคนบ้านก็ลือกันหมดทั่วหมู่บ้านเลยบอกว่าบังชุกเป็นคนรู้เรื่องลับจริงๆหลังจากนั้นไม่กี่วันบังชุกงานเริ่มเข้าแล้วตอนนี้ <laughs> งานเริ่มเข้าแล้วนะครับหลังจากนั้นไม่กี่วันนะครับพระราชาเพชรหาย พระราชาเพชรหาย พระราชาก็สั่งให้บรรดาเหล่าทหารนะครับ ได้เดิน ออกหาผู้ที่มีความรู้มีความสามารถเกี่ยวกับรู้เรื่องลับแล้วก็รู้ว่าเพชรของข้า ท่านใดเพชรของข้าใครลักไป หลังจากนั้นชาวบ้านก็ นะครับ กวานหา ทหารก็ให้ชาวบ้านนะครับช่วยกันหาว่าใครเป็นผู้ที่มีความรู้มีความสามารถในการรู้เรื่องลับ ก็นึกขึ้นมาได้ นะครับที่ควนไทเกอร์มีบังชุก นะครับที่ควนไทเกอร์มีบังชุกนะครับเป็นคนรู้เรื่องลับ หลังจากนั้นเมื่อได้ทราบข่าวว่ามีผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องลับ พระราชาก็สั่งให้ทหาร นะครับไปรับบังชุกมาเข้าเฝ้า ทหารก็ไปนะครับนำเกี้ยวไปเลยถึงหน้าบ้านนะครับไปถึงหน้าบ้านบังชุก ก็ให้สลามนะครับเป็นทหารอิสลามนะครับอัสสลามุอะลัยกุม บังชุกก็วะอะลัยกุมสลามเปิดประตูลอกคอมาทางประตูหน้าต่าง วะอะลัยกุมสลามได้โบเติ้ลมาทำได้มาแรงนั่น ผมได้ รับคำสั่งจากพระราชามาให้รับเติ้ลเข้าเฝ้าเฮ้ย เข้าเฝ้าเชียวแล้ว ได้ยินข่าวว่าเติ้ลมีความรู้มีความสามารถในการ รู้เรื่องลับ ในการเป็นโต๊ะหมอ เฮ้ยไม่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 ไปบอกพระราชาด้วยไม่ไปไม่ไปไม่ไปเราไม่ใช่โต๊ะหมอเราไม่ใช่คนรู้เรื่องลับไม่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  พระราชาบอกว่าถ้าไม่ไปนี้ให้ประหารได้ทันที ถ้าว่าปนั้นกูไปก็ได้ หลังจากนั้นทหารก็ได้นำบังชุก นะครับเข้าเฝ้านะครับที่พระราชวัง ตอนนั้นนะครับในพระราชวังนั้นนะครับถ้าพี่น้องนะครับจินตนาการไปตามผมเลยนะครับนะในพระราชวังพระราชานะครับนะนั่งอยู่ที่บนบัลลังก์ แล้วก็บังชุก ก็นั่งอยู่ข้างล่าง นะครับนั่งคุกเข่าอยู่ข้างล่าง พระราชาก็ถามว่าคุณใช่ไหม ชุกรีบังชุกครับ ได้ยินข่าวว่าคุณมีความรู้มีความสามารถในการรู้เรื่องลับใช่ไหมครับ ไม่พระราชาเออไม่ผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จริงๆ ผมไม่ใช่คนรู้เรื่องลับผมไม่ใช่ตัวหม้อผมไม่รู้จริง บังชุกครับ คุณจะต้องการรางวัลเท่าไหร่ คุณจะต้องการ ขออะไรก็ได้ข้าจะให้ทั้งหมด คุณจะเอารางวัลหรือว่าคุณจะเอา อาของมีค่าอะไรก็แล้วแต่ ฉันผมจะตอบแทน นะ ให้ได้ทั้งหมดเลยให้บังชุกบอกมาก็พอ บังชุกก็อึ้งเลย บอกพระราชาว่า ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆพระราชาเออผมไม่รู้จริงๆผมไม่ใช่โตหมอ พระราชานี่ไม่รู้เรื่องหรอ พระราชาไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็เลยตัดสินใจสั่งให้ทหารนำบังชุกไปขังไว้ก่อน ขณะที่นำบังชุกนะครับนะไป ขังไว้ในคุก พี่น้องนะครับนะลองนึกตามผมเลยนะครับในขณะนั้นนะครับนะในคุกในตารางนั้นถูกขังอยู่แล้วหนึ่งคน ถูกขังอยู่แล้วนะครับหนึ่งคน นะแล้วก็หลังจากนั้นจับบังชุกไปขังไว้นะครับนะจับบังชุกไปขังไว้ อีกหนึ่งคนในขณะที่บังชุกถูกขังแล้วก็ทหารล็อกกุญแจแล้วก็ไป คนแรกนะครับนะคนแรก คนแรกก็พูดขึ้นมาว่าคนที่ถูกขังคนแรกนะครับก็พูดขึ้นมาว่า อัลลอฮ์ละกูใต้เน่เน่ใต้เน่เน่ เรายินข้าวว่าเขาเชิญ บังชุกมาเกาฟ้านี้เราคิดในใจว่าเราใต้เน่เน่ใต้เน่เน่ อัลลอฮฺอักบัร เราขอบคุณและ นะเราขอบคุณและ บังชุกนั้นต่างๆว่าเติ้นนี่โรและ ว่า เราหลักเพชรพระราชาเติ้นไม่บอกลาขอบคุณมากๆเลยบังชุกขอบคุณมากๆเลย เมื่อคนแรกพูดเสร็จนะครับบังชุกก็ได้ยิน นะคนแรกพูดเสร็จ บังชุกก็ไม่รอนะครับไม่รีรอตัดสินใจเลยนะครับเรียกทหารเลยทหาร กูพบแล้วนี่โบหลักเพชรประชาหนังอยู่ข้างกูนี่ นะครับทหารวิ่งหางเสื้อมาเลย นะครับทหารวิ่งหางเสื้อมาเลยนะครับเปิดประตูจับคนแรกนะครับไปสอบสวนอีกครั้งหนึ่งผลสุดท้ายนะครับนะลักเพชรพระราชาจริงนะครับเลยก็ถูกประหารชีวิต หลังจากนั้นนะครับนะบังชุกก็กลายไปเป็นเพื่อนพระรากันนะครับทันทีทันใดนั้นเลยนะครับ ตอนนี้บังชุกนะครับได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์นะครับพร้อมกับกับพระราชาเป็นที่ปรึกษาใหญ่ของพระราชา นะครับนะใช้เวลชีวิตอยู่กับพระราชวังนั้นหลายปีจนอดนึกถึงน้องลิมะไม่ได้ อยากจะกลับไปกินขนมกอเดาะน้องลิมะอยากจะกลับไปหยิกแก้มน้องลิมะแต่ไม่สามารถที่จะกลับได้ นะครับ ก็เลยบังชุกตัดสินใจนะครับวันนั้นวางแผน นะครับวางแผนว่าวันนี้ฉันจะต้องกลับไม่ได้แล้วนะครับยังไงฉันยังไงยังไงฉันก็ต้องกลับไม่ได้ ก็เลยบังชุกนะครับนัด นะครับให้คนทั้งหมู่บ้านนะครับนะไปละหมาดพร้อมกันที่มัสยิด นะครับมัสยิดแห่งนั้นนะครับนะพี่น้องลองนึกตามผมเลยนะครับว่า นะที่ตัวอิหมัมยืนนั้นมันตรงกับประตูหน้าต่าง นะครับตรงกับประตูหน้าต่าง บังชุกไปถึงปั๊บก็เปิดประตูหน้าต่างตั้งไว้แล้ววันนี้แหละทางกลับของฉันนะครับนึกในใจเราก็เปิดประตูหน้าต่างไว้ คนในหมู่บ้านก็มากันหมดนะครับมากันหมด นะครับบังชุกก็ให้กอมัดนะครับ พอกอมัดเสร็จก็บังชุกก็ ถามนะครับว่าข้างหลังครบยังนะครับนั่นทุกอย่างข้างหลังก็บอกครบแล้วครบแล้วครบแล้ว นะก็เลยให้กอมัดพอกอมัดบังชุกก็ตักบีรอัลลอฮุอักบัร หลังจากนั้นก็รอก็ แล้วก็เอียตีดานขึ้นมายืน หลังจากนั้นก็ลงไปสู่หยุด ไปสู่หยุดนะครับ สักพักหนึ่ง บังชุกคิดว่าอ่ะน่าจะเงียบหมดแล้วลงหมดแล้ว ก็เลยบังชุกไม่รีรอตัดสินใจนะครับนะตัวอิหมัมหรือบังชุกกระโดดทางประตูหน้าต่างแล้วก็วิ่งนะครับนะ <laughs> วิ่งแบบไม่คิดชีวิตวิ่งแบบสุดแม็กเลยนะครับนะวิ่งไม่ดูหลังเลยนะครับ จนทำให้มะมุมแถวแรกนะครับนะเหลือกตาขึ้นไปเห็น นะอ่ะนุ่มบทตัวอิหมัมไปแล้ว แต่เรากีตาร์ไหนล่ะ เราก็ไปด้วยแล้วกันนั่น มะมุมนะครับเห็นตัวอิหมัมไปนะครับไม่รีรอตัดสินใจนะครับกระโดดประตูหน้าต่างวิ่งออกตามตัวอิหมัมเลยนะครับทำให้คนทั้งมัสยิดนะครับกระโดดประตูหน้าต่างทั้งหมดเลยพอคนสุดท้ายกระโดดออกจากมัสยิดนะครับมัสยิดพังดังโครม มัสยิดพังดังโครมนะครับทุกคนอึ้งเลยนะครับยืนตาค้างเลย อัลลอฮฺอักบัร นี่แหละเลวบังชุกมันรู้ นี่มันรู้นี่บังชุกนี่มันรู้ว่าโซ่กี่พัง มันแคบวิ่งออกนี่บูเรานี่ทำให้วิ่งตามออกตามบังชุกนี่ ถ้าเราไม่วิ่งออกตามบังชุกนี่ป่านนี้บูเราตายหมด อัลลอฮฺอักบัรนี่แหละเลวนะครับ นี่ขลงนักบูเรานี่ขลงขนาดนักอัลฮัมดุลิลละห์และนี่แหละเลว นะครับ นี่ก็ สอนให้รู้ว่านะครับนะเรื่องนี้เป็นเรื่องนะอาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับแต่เป็นการสอนให้รู้ว่านะลูกตาวะ นะครับลูกตาวะก็คือทำอะไรก็แล้วแต่แค่คิด นะคิด อย่างหนึ่งไปอีกอย่างหนึ่ง นะครับบางชุกคิดจะกลับไปหาน้องลิมะ แต่ด้วยความเป็นจริงนั้นแล้วนะครับนะคนบ้านก็ไม่เชื่ออย่างนั้น นะครับคนบ้านก็คิดว่าบางชุกเป็นคนรู้เรื่องลับจริงๆ นะครับนะก็ได้ รับการ นะชื่นชมนะครับนะแล้วก็ให้เกียรติกับบังชุกนะครับนะเรื่องนี้ก็สอนให้รู้กันง่ายๆว่าวันนี้นะครับเราอยู่ที่บ้าน เราอยู่กับครอบครัว นะครับใครอยากจะเป็นลูกตาวะก็คือทำตัวให้ดี นะครับเราไม่ต้องโฆษณาตัวเองเราแค่ทำตัวดีๆนะครับเหมือนบางคนนี่ นะ อยู่ใช้ชีวิตแต่ละวันนั้นพ่อแม่ก็สังเกตอยู่แล้วนะครับบางคนไปโรงเรียน นะครับอาจจะเดินไปโรงเรียนตอนเช้าๆ นะก็เลยมาบอกคุณพ่อคุณแม่บอกว่า มา ซื้อรถเทปให้คันที่เราไม่เราเดินไปโรงเรียนไปไม่ทันเด้พอไปถึงถึงก็เข้าแถวแล้ว กลับมาถึงบ้านปั๊บ เห็นสกูปปี้พิงเสาอยู่แล้ว มานี่รถเครื่องใครนี่ ฮ่านี่แล้วเสือให้เบ้า ได้อะไรเบ้าเก้ไปโรงเรียนวะมาชาอัลลอฮ์ เมื่อตะกี้ขอแค่ซื้อรถถีบ เพื่อต้องการไปโรงเรียน แต่ผลสุดท้ายนะครับ พ่อกับแม่ เห็นความตั้งใจก็เลยตัดสินใจซื้อรถเครื่องให้เลยนะครับนะเมื่อตะกี้เขาต้องการแค่รถถีบแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือเขาได้รถเครื่องกลับมา บางคน นะครับ ขี่รถถีบไปทุกไปโรงเรียนทุกวัน นะขี่รถถีบไปโรงเรียนทุกวันไปก็ไปสาย และก็บางครั้งก็โซ่หลุด นะครับ โซ่หลุดบ้าง ล้อล้อนะครับรั่วบ้างแตกบ้างอย่างนี้ไปไม่ทันฝนตกไปไม่ทันบ้างอย่างนี้ก็เลยกลับมาขอแม่ เซรถเครื่องให้บ้านสักคันที่ เวลาฝนตกเราได้ทำเวลาฮีทโนได้ทำเวลาฮีทได้ไป คลองคลองฮีทนี้ไปบางทีไม่ค่อยทันเด้ นะครับ กลับมาถึงบ้านผลสุดท้ายวีออสพิงเสาอยู่แล้ว <laughs> รถวีออสพี่น้องนะครับพิงเสาอยู่แล้ว กลับมาตกใจมานี่รถวีออสใครมา ฮ่านี่นะเสือให้เบ้า เวลาเบ้าไปโรงเรียนฝนก็ไม่เปียกเวลาปิดเสาติดก็ได้เอารถไปเก็บย่างตีควร มาชาอัลลอฮ์ นะครับเขาต้องการแค่ซื้อรถเครื่องแต่ผลสุดท้ายทำไมผลสุดท้ายนะครับได้ รถยนต์ นะครับด้วยความไรด้วยความดีของตนเองที่ได้ทำไปโดยนะครับไม่หวังผลตอบแทนอย่าลืมว่าพ่อกับแม่ปะกับมะนะครับนะดูแลพฤติกรรมของเราอยู่ตลอดสังเกตพฤติกรรมของเราอยู่ตลอดบางคน นะครับความที่ดื้อเวลาขอตังมะสักสิบบาทยี่สิบบาทนี้ปะมะบางคนโวยวายแล้ว มาเบี้ยยี่สิบบาทที่ได้เบา อะไรเอาแต่เบี้ยเอาแต่เบี้ย มึงใจดิเชแรง นะครับโวยวายมะบางคนโวยวายขนาดว่าลูกไม่ขอเลยนะก็วันนี้ไม่ขอสักครั้งพอเริ่มขอนะครับมะก็โวยวายแล้วนั่นก็คือพฤติกรรมนะครับลูกบางคนหรือว่าบางคนทำตัวไม่ดีจนพ่อแม่นะครับไม่ไว้วางใจแต่บางคนทำตัวดีพ่อแม่ไว้วางใจ นะครับขนาดไปโรงเรียน นะป้ากับมะพ่อกับแม่ถามเลย บ่าวไหนมีตังค์ไหม มีเบี้ยไหมนั่นบีมีไหม นะครับลูกบ่าวก็บอกมีแล้วครับมีแล้วครับ ไม่เป็นไรครับพอครับผมจ่ายพอครับ มาเอาเลยมาเอาเลยนี่มาเอาเลยมาเอาเลย จ่ายพอก็ไม่ผืนนี่วายเดี๋ยวไวชุมไปวันเอื้อแล้ว ขนาดลูกไม่เอาขนาดลูกบอกว่ามีแล้วมะกับปะหรือว่าพ่อกับแม่ยังยัดเยียดนะครับให้ลูกไปอีกนั่นคืออะไรนั่นคือการไว้วางใจนะครับเชื่อว่าลูกนั้นทำตัวดีไม่ทะเลถลายไม่ไปทำนะไม่ไปซื้อหรือว่าไปผลาญสิ่งอื่นนะครับนี้ก็เลยฝาก คลิปนี้นะครับอาจจะยาวสักหน่อยนะครับนะเป็นคลิปของคนตาวะนะครับนะบางคนก็นะเรียกเลยนะครับไอ้ลูกบ้าวตาวะนะครับตาวะเรื่องอะไรนั้นก็ว่ากันไปนะครับนะก็เลยอยากจะฝากนะครับทุกคนนะครับติดตามอาจจะคลิปนี้เป็นคลิปคลิปยาวกว่าเพื่อนนะครับนะคลิปยาวกว่าเพื่อนนะทุกๆคลิปที่ผ่านมาอาจจะไม่เกินอ่าไม่กี่นาทีนะครับคลิปนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนั้นได้ติดตามนะครับทุกๆคลิปแล้วก็คลิป นะต่อๆไปนะครับที่จะนะนำมาเสนอนะครับเพื่อคลายเครียดหรือว่าเป็นประโยชน์นะครับเป็นข้อคิดในกับทุกๆท่านที่ได้ชมนะคลิปนะของกับผมนะครับนะก็สำหรับนะคลิปนี้นะครับนะอยากให้ทุกคนนะครับฝาก ติดตามนะครับนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับ Story good good กับครูฮาหมาดอินชาอัลลอฮ์นะครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับ